ในบรรดาผู้ฝึกสมาธิทั้งหลาย เคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางคนฝึกจนเข้าฌานลึกแต่ไม่รู้แจ้งธรรม และในอีกด้าน มีผู้ที่เพ่งอยู่กับความไม่เที่ยง ความทุกข์ ความไม่มีตัวตน จนเกิดปัญญาเห็นธรรม แม้จะไม่ได้ฝึกสมาธิแบบลึก ความลับนี้ซ่อนอยู่ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสแยกไว้ชัดเจนว่า อารัมมณูปนิชฌาน และลักขณูปนิชฌาน คือสมาธิสองแบบที่เส้นทางและผลลัพธ์ต่างกันโดยสิ้นเชิง อารัมมณูปนิชฌาน คือสมาธิที่เพ่งเฉพาะอารมณ์ เช่นลมหายใจ วัตถุ รูป เสียง อารมณ์ฌาน เพื่อให้ใจแนบแน่นกับสิ่งนั้น ดิ่งลึก สงบ แต่มักไม่เห็นไตรลักษณ์ จิตอาจสงบลึกมาก แต่ยังอยู่ในโลกของรูปนาม เป็นทางไปเกิดในพรหม เพราะใจผ่องใสเต็มด้วยกุศล ลักขณูปนิชฌานกลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คือสมาธิที่ตั้งมั่นในลักษณะของไตรลักษณ์ เพ่งความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา เห็นทุกข์ในสิ่งที่เคยยึดมั่น แม้ใจจะไม่ลึกแบบอารัมมณูปนิชฌาน แต่กลับตื่นรู้ นี่คือเส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ว่า สมาธิที่ตั้งอยู่บนปัญญา ย่อมพาออกจากวัฏฏะ แล้วคุณล่ะ กำลังเพ่งไปทางไหนอยู่ เส้นทางของพรหม หรือเส้นทางแห่งอริยมรรค ลองน้อมใจเงียบ แล้วถามตนเองว่า ทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิ เรากำลังเพ่งอะไรอยู่กันแน่ ถ้าคำตอบคือ ลมหายใจ จงถามอีกครั้ง แล้วเห็นอะไรในลมหายใจ มันเกิดแล้วดับไหม มันแน่นอนหรือเปล่า มันเป็นของเราหรือไม่ หากใจแค่เพ่งให้แนบแน่น นั่นคืออารัมมณูปนิชฌาน แต่หากใจเห็นความไม่เที่ยงในลมหายใจ นั่นแหละคือจิตเริ่มเห็นลักษณะ ลักขณูปนิชฌาน ไม่ใช่สมาธิแบบอัตโนมัติ ไม่ใช่เพ่งวัตถุ ไม่ใช่บังคับจิตให้แนบแน่นกับสิ่งใด แต่เป็นสมาธิที่ตั้งมั่นในลักษณะของความเป็นจริง ไม่ว่าจะดูลมหายใจ ดูเวทนา ดูจิต หรือดูขันธ์ทั้งห้า ถ้าใจเริ่มเห็นว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยง สิ่งนี้เป็นทุกข์ สิ่งนี้ไม่ใช่เรา นั่นคือ ลักษณะกำลังแจ้งแก่ใจ พระอริยเจ้าหลายรูป ไม่ได้เข้าฌานลึก แบบนักสมาธิผู้เพ่งรูปภพ แต่กลับปล่อยวางได้จริง เพราะเห็นไตรลักษณ์อย่างแจ่มแจ้ง จิตที่เคยยึดว่า กายนี้ของเรา เมื่อเห็นไตรลักษณ์ จะคลายออกทันที ไม่ใช่ด้วยการคิด แต่ด้วยความเข้าใจที่จิตสัมผัสเอง นี่แหละ จิตในลักขณูปนิชฌาน จะค่อยๆปล่อย จะค่อยๆเบื่อหน่าย จะค่อยๆหลุดพ้น ความลึกของฌาน ไม่ได้วัดด้วยนาทีหรือความนิ่ง แต่ด้วยความสามารถในการเห็นตามจริง แล้วสมาธิของคุณ เห็นความจริง หรือแค่เพ่งให้นิ่ง ครูหลายคนเข้าใจผิดว่าเบื่อหน่าย ในพุทธศาสนาคือการฝืนใจปฏิเสธหรือบังคับตนเองไม่ให้อยาก แต่เบื่อหน่ายที่แท้ ไม่ได้มาจากความคิดแต่มาจากการเห็น พระพุทธเจ้าตรัสถึงขั้นตอนของการหลุดพ้นไว้ในหลายพระสูตรว่า เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วพิจารณาลักษณะจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย จากนั้นจึงเกิดวิราคะคลายกำหนัดจึงจะเกิดวิมุตติหลุดพ้น นี่คือทางของลักขณูปนิชฌานที่ไม่ใช่แค่เพ่ง แต่เห็นและเข้าใจอย่างถึงแก่น ยกตัวอย่างง่ายๆ คนที่หลงรักใครอย่างลุ่มหลงเมื่อยังไม่เห็นโทษก็หลงอยู่ แต่หากวันหนึ่งเขาเห็นความไม่จริง ความหลอกลวง ความไม่แน่นอน ใจจะเบื่อเองโดยไม่ต้องให้ใครมาสอนให้เลิก จิตที่เห็นไตรลักษณ์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยง ไม่อยู่ในอำนาจเรา จิตจะไม่อยากครอบครองอีก นิพพิทาจึงเป็นผลของการรู้เห็น ไม่ใช่การคิดบังคับ ไม่ใช่การพยายามเลิกชอบแบบกดทับตนเอง นี่คือเหตุผลที่นักปฏิบัติที่เดินในแนวทางลักขณูปนิชฌาน จึงดูเหมือนนิ่งเฉย ไม่ยินดีกับโลก แต่ในใจกลับสว่างด้วยปัญญา ไม่ใช่การหมดอารมณ์ แต่คือหมดความหลง ไม่ใช่คนหมดไฟ แต่คือคนหมดความเพลิดเพลินในไฟกิเลส ลองถามตนเองเงียบๆ สิ่งที่เราเบื่ออยู่ทุกวันนี้ คือเพราะฝืนใจ หรือเพราะเห็นว่ามันไม่ควรยึดจริงๆ ตอนนี้จะลงลึกถึงธรรมชาติของความคลายกำหนัด ว่าแท้จริง วิราคะ ไม่ใช่ความเย็นชาหรือหมดอารมณ์ แต่คือการคลายออกจากพันธะที่เคยผูกใจไว้กับสิ่งทั้งปวง ก่อนที่ใครสักคนจะพ้นจากพันธะ เขาย่อมต้องคลายออกจากความผูก ไม่ใช่ตัดให้ขาดทันที เพราะสิ่งที่จิตยึดไว้นั้น ลึกเกินจะใช้มีดแห่งความพยายามฝ่าฟัน ในทางปฏิบัติ การคลายกำหนัด หรือวิราคะ ไม่ใช่การพยายามเลิกชอบแบบหยาบๆ แต่เป็นกระบวนการของจิตที่ตื่น เห็นชัดจน หมดเหตุแห่งความเพลิดเพลิน ลองนึกถึงผู้ที่เคยติดเกม ติดรัก ติดสิ่งใดก็ตาม ในวันหนึ่งที่เขาเห็นจริงว่าเกมนี้ไม่ให้อะไรจริง ว่ารักนี้ไม่มีความยั่งยืน ว่าสิ่งเหล่านี้เหนี่ยวรั้งจิตให้วนอยู่แต่ในทุกข์ เขาจะถอนตัวโดยไม่ต้องมีใครบอก ในลักขณูปนิชฌาน จิตตั้งมั่นจนสามารถเพ่งลักษณะไตรลักษณ์อย่างละเอียดในขันธ์ทั้งห้า เห็นการเกิดดับในกาย เห็นเวทนาเปลี่ยนแปลง เห็นจิตไม่อาจควบคุม เห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นของนอกเหนืออำนาจ จิตจึงคลายออกจากสิ่งที่เคยดึงดูดใจ ไม่ใช่ด้วยความฝืน แต่ด้วยความเข้าใจ และในขณะนั้นเอง กำหนัดถูกถอนราก ไม่ใช่ด้วยเข็มฉีดยาแห่งการฝึก แต่ด้วยแสงของปัญญา วิราคะจึงไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือความเย็นที่เกิดจากการสิ้นแรงปรุงแต่ง จิตไม่กระเพื่อมไม่ดิ้นไม่ไหล เพราะหมดเหตุแห่งความดิ้นไหล พระอรหันตุทุกรูปล้วนผ่านขั้นนี้ ไม่ใช่เพราะเก่งกาจในการข่มใจ แต่เพราะเห็นแจ้งลักษณะของสังขารจนไม่อาจหลงได้อีก จึงเบาจึงปล่อยจึงว่างจากภพ ลองถามใจตนเอง เรากำลังฝึกเพื่อบังคับใจ หรือกำลังฝึกเพื่อเห็นความจริง และให้ความจริงนั้นเป็นผู้ตัดบ่วงแทนเรา ลักขณูปนิชฌาน เห็นแจ้งไตรลักษณ์ด้วยจิต เราจะลงลึกถึงสภาวะที่จิตไม่เกิดอีก ผ่านการเห็นชัดในธรรมชาติของการดับ ไม่ใช่แค่การดับอารมณ์ แต่คือนิโรธญาณที่เปลี่ยนทิศทางของจิตโดยสิ้นเชิง เมื่อจิตเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเกิดแล้วดับ แม้จะเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที แต่หากเห็นบ่อยพอ ชัดพอ จิตจะเริ่มหมดความเพลิดเพลินในการสร้างภพ นี่ไม่ใช่การเบื่อโลกธรรมดา ไม่ใช่การแยกตัวหนีสังคม แต่คือความหยุดในระดับจิต หยุดการหมุน หยุดการคว้า หยุดการสานต่อเหตุแห่งทุกข์ นิโรธญาณไม่ได้หมายถึงความว่างแบบเฉย แต่มันคือปัญญาเห็นความดับของขันธ์ด้วยใจที่ไม่ต่อเหตุแห่งมันอีก ในขณะที่เราธรรมดาเห็นอะไรสวย จิตจะไปสานต่อว่าของใคร อยากได้ เก็บไว้ แต่ในขณะที่จิตที่ฝึกมาแล้ว เห็นสิ่งเดียวกัน จิตกลับเห็นความดับในสิ่งนั้นทันที จึงไม่ก่อภพใหม่ ไม่เกิดอีก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมทั้งปวงมีความดับเป็นธรรมดา แต่คนธรรมดาไม่เห็นความดับนี้ เพราะมัวแต่ไปหลงที่ความมี ลักขณูปนิชฌานจึงเป็นประตูที่เปิดไปสู่นิพพาน ความไม่เกิดใหม่ ไม่ใช่ด้วยการทำลายอะไร แต่เพียงแค่ไม่ต่อเหตุ เหมือนไฟที่ดับ เพราะไม่มีเชื้อ ไม่ใช่เพราะมีใครไปดับมัน หากเราต้องการไม่ทุกข์อีก ไม่ใช่แค่ต้องตัดความอยาก แต่ต้องเห็นว่าความอยากเกิดจากการเข้าใจผิดว่าสิ่งทั้งหลายคงอยู่ พอเห็นชัดว่าไม่มีอะไรคงอยู่ จิตก็จะไม่ลงทุนต่อ พระอรหันต์ทั้งหลายไม่ได้หนีโลก ไม่ได้ละทิ้งอะไร แต่เพียงแค่ไม่ต่อโลกอีก จึงไม่เกิด ไม่ตาย อยู่กับสิ่งทั้งหลาย โดยไม่หลงว่าสิ่งเหล่านั้นมีตัวตน ลองเงียบ แล้วถามใจว่า เราฝึกสมาธิเพื่อให้จิตนิ่ง หรือเราฝึกเพื่อตื่นเห็นความดับ เมื่อใครสักคนเห็นความไม่เที่ยง จิตจะเริ่มลังเลในสิ่งที่เคยยึด เมื่อใครสักคนเห็นความเป็นทุกข์ จิตจะเริ่มเบื่อในสิ่งที่เคยรัก แต่เมื่อใครสักคนเห็นอนัตตาอย่างถึงที่สุด ความเป็นเราจะสลายไปอย่างสงบ อนัตตาไม่ใช่แค่คำตอบในข้อสอบ ไม่ใช่แค่หลักการในตำรา แต่คือสภาวะที่ถูกเปิดเผยเมื่อจิตเพ่งลักษณะจนทะลุ ในลักขณูปนิชฌาน จิตไม่ได้เพียงแต่นิ่ง ไม่ได้เพียงแต่มองเวทนาเปลี่ยนไป แต่เห็นอย่างจริงแท้ว่าทุกสิ่งที่ถูกรู้ล้วนไม่ใช่เรา แม้แต่จิตเองก็ถูกรู้ และนี่คือจุดที่ลึกที่สุดของสมาธิแห่งการปล่อย เมื่อจิตไม่เพียงแต่วางอารมณ์ แต่วางแม้ตัวผู้รู้ พระอริยบุคคลในพุทธกาลล้วนเข้าถึงจุดนี้ บางรูปถึงกับเปล่งวาจาว่า บัดนี้จิตของเราหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงแล้ว สิ่งที่ต้องทำเราทำเสร็จแล้ว เพราะอะไร เพราะไม่มีเราเหลืออยู่ให้ยึดอีกแล้ว แม้จิตที่รู้ก็ไม่หลงว่านั่นคือของเรา เพียงแค่สภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วดับไป จุดเปลี่ยนนี้ไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่มันคือ ความโปร่ง โล่ง อิสระอย่างที่สุด ไม่มีภาระของตัวฉัน ไม่มีความกลัวเสียสิ่งของฉัน ไม่มีการดิ้นเพื่อรักษาอะไรของฉันอีกต่อไป ลองสังเกตดู เราทุกข์เพราะเชื่อว่า ใครเขาดูถูกฉัน เขาทิ้งฉัน ฉันต้องไม่ล้ม ฉันต้องสำเร็จ แต่ถ้าเห็นว่าไม่มีฉันในกระบวนการใดเลย ทุกอย่างคือกระแสแห่งเหตุปัจจัย ไม่มีผู้กระทำ ไม่มีผู้ถูกกระทำ ณ จุดนั้นเอง จิตจะสลัดตนออกจากการเวียนว่ายได้โดยสมบูรณ์ ไม่ใช่เพราะหลีกหนี แต่เพราะรู้เห็นชัดว่า ไม่มีอะไรในวัฏฏะนี้ที่เป็นเราเลย ดังนั้น อย่าเพียงนั่งสมาธิเพื่อให้ใจสงบ แต่จงนั่งเพื่อเห็นว่าไม่มีเราในความสงบนั้น และให้จิตปล่อยแม้ผู้สงบ หากใครเข้าถึงจุดนี้ แม้โลกจะยังหมุน แต่เขาจะไม่มีตัวตนใดหมุนตามโลกอีกต่อไป เราจะพาใจไปไกล ถึงสิ่งที่ผู้คนแทบไม่เคยนึกถึง โลกที่ไม่มีอะไรต้องเกิดอีก ไม่มีสิ่งใดต้องดับอีก และไม่มีใครที่ยังเป็นอยู่ ลองนั่งเงียบๆ แล้วถามตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่ง ไม่มีอะไรเกิดอีกแล้ว ไม่มีสิ่งใดให้รัก ไม่มีสิ่งใดให้กลัว ไม่มีใครให้ยึด แล้วอะไรจะเหลืออยู่ คำตอบนั้นอาจทำให้จิตตกใจ แต่สำหรับผู้เจริญลักขณูปนิชฌานอย่างต่อเนื่อง จิตจะไม่กลัว เพราะมันรู้ว่า สิ่งที่ดับคือภพ แต่สิ่งที่อยู่ ไม่ใช่เรา คือธรรมชาติที่ไร้ตัวตน จุดสิ้นสุดของจิตที่ยังยึด ไม่ใช่การหยุดหายใจ แต่คือการไม่มีกระแสที่จะปรุงแต่งขึ้นมาอีก นั่นคือจิตสุดท้ายในวัฏฏะ ในอรรถกถาหลายแห่ง พระอรหันต์บางท่าน ก่อนปรินิพพาน มีปฐมบทที่งดงามว่า จิตไม่กลับมาอีกแล้ว ไม่มีอะไรต้องไปรู้ ไม่มีอะไรให้จำ ไม่มีอะไรให้ต่อ ลักขณูปนิชฌาน จึงไม่ใช่การเพ่งเพื่อเข้าไปซ่อนในสมาธิ แต่เป็นการเพ่งเพื่อเปิดออกจากภพ เห็นการดับแห่งขันธ์ เห็นการสิ้นสุดของการหมุนเวียน โดยไม่มีตัวผู้หมุน บัณฑิตผู้ฉลาด ไม่กลัวความตาย เพราะเข้าใจว่าความตายของกาย ไม่ใช่ความดับของเรา และเราที่ตายได้ก็ไม่เคยมีอยู่จริง ลองจินตนาการภาพนี้ ดอกบัวที่เคยอยู่กลางโคลน ผ่านการแทงยอด สู่สายน้ำ สุดท้ายถึงผิวน้ำ แล้วผลิบานอยู่เหนือโลก นั่นคือภาพของผู้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ คือจิตที่ไม่มีอะไรให้เกิดอีก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า นั่นคือธรรมชาติที่สงบ ปราศจากการเกิด ปราศจากภพ ปราศจากขันธ์ และเราสามารถเข้าถึงตรงนั้นได้ ไม่ใช่ด้วยบุญแต่อย่างเดียว แต่ด้วยการเพ่งให้เห็นตามความเป็นจริง เราเคยฝึกเพ่งสิ่งต่างๆ ด้วยตัณหา เพื่อจะได้มัน แต่ในลักขณูปนิชฌาน เราเพ่งเพื่อปล่อยทุกอย่าง แม้แต่ความอยากรู้ แม้แต่ความอยากหมดทุกข์ จิตที่ดับความเพียร ไม่ใช่ขี้เกียจ แต่คือจิตที่ไม่มีผู้เพียรอีกต่อไป เพราะไม่มีผู้เหลืออยู่ การไขความเข้าใจผิดที่ฝังรากในผู้ฝึกจำนวนมากว่า ฌานคือเป้าหมาย ในขณะที่ผู้รู้จริงกลับเห็นว่า ฌานเป็นเพียงประตูไม่ใช่จุดหมาย มีพระพุทธภาษิตหนึ่งที่แรงแต่จริง ผู้ที่ติดอยู่ในฌานโดยไม่เจริญปัญญาย่อมเกิดอีก คำว่าติดอยู่ไม่ได้หมายถึงสมาธิไม่ดี แต่หมายถึงใช้สมาธิเพื่อเพลินไม่ใช่เพื่อปล่อย ฌานในทางโลกีเป็นการรวมจิตเข้าฐานที่มั่น อิ่ม เย็นลึก แต่นิ่ง แบบไม่เห็นธรรม ฌานในทางโลกุตระเป็นเครื่องมือของผู้เห็นมีกำลังมั่นคง แต่ไม่ได้หลงไหลในความสงบ คนจำนวนมากเมื่อจิตนิ่งกลับคิดว่าถึงแล้ว แต่อันที่จริงนั่นเพียงแค่พักระหว่างทาง ลองนึกภาพว่าเราเดินทางไกลถึงจุดพักมีที่ร่ม มีน้ำเย็น แต่เราลืมเป้าหมายและนั่งอยู่ตรงนั้นตลอดไป ผู้มีปัญญาจะไม่ยึดแม้กระทั่งความสงบ เพราะรู้ว่าแม้ความสงบก็ไม่เที่ยง ลักขณูปนิชฌานคือรูปแบบการใช้ฌานเพื่อส่องลักษณะของสิ่งที่ถูกรู้เห็นไตรลักษณ์ชัด ไม่ใช่เพราะคิด แต่เพราะจิตอยู่เหนือความคิดและเห็นตรงนั้น เมื่อเห็น กายก็เปลี่ยนไป เวทนาก็เปลี่ยนไป จิตก็เปลี่ยนไป ธรรมารมณ์ก็เปลี่ยนไป แล้วอะไรล่ะที่จะมั่นคง และเมื่อทุกอย่างเปลี่ยน ผู้รู้จะไม่คว้าอะไรอีก แม้แต่ผู้คว้าเองก็ถูกเห็นว่าไม่เที่ยง นี่เองคือประตูที่แท้ ไม่ใช่ประตูที่พาไปเกิดในพรหมโลก แต่เป็นประตูที่เปิดสู่นิพพาน คือสภาวะที่ไม่ต้องเกิดอีก พึงระลึกไว้ว่า ไม่มีอรหันต์รูปใดที่ติดอยู่ในฌาน เพราะเมื่อเห็นไตรลักษณ์ถึงที่สุด จิตจะถอนออกจากสิ่งทั้งปวงโดยธรรมชาติ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ฌานเป็นบาทฐานของวิปัสสนา มิใช่ปลายทางของการบรรลุ ดังนั้น ถ้าเรายังใช้สมาธิเพื่อหลบทุกข์ เพื่ออิ่มอยู่กับตน เพื่อทำให้จิตสงบเฉยๆ จงถามใจว่า เรากำลังเดินสู่ความพ้นทุกข์ หรือเรากำลังแค่นั่งอยู่ที่พักกลางทาง ผู้รู้ใช้สมาธิเพื่อเปิด ผู้ไม่รู้ใช้สมาธิเพื่อหลบ เป้าหมายของการฝึกธรรมจึงไม่ใช่จิตดี แต่คือจิตที่ไม่หลงว่าเป็นของใคร หากคุณฟังมาจนถึงตอนนี้ แสดงว่าหัวใจคุณเริ่มยอมรับว่าความหลุดพ้นไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นในขณะนี้ โดยไม่ต้องรอชาติหน้า โดยไม่ต้องรอใครมาอนุมัติ โดยไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าคุณดีพอแล้ว เพียงแต่ เราต้องเลิกมองฌานว่าเป็นเครื่องประดับ แล้วเริ่มใช้มันเป็นเครื่องมือตัดตัวเราออก ลักขณูปนิชฌานไม่ใช่การเข้าไปแช่ ไม่ใช่การหลบออกจากโลก ไม่ใช่การข่มจิตให้นิ่ง แต่เป็นการมีจิตที่ตั้งมั่นพอที่จะเผชิญทุกสิ่งโดยไม่ไหวเอน แล้วเห็นทุกสิ่งตามที่เป็นจริง จนไม่ต้องเห็นอะไรอีก ลองทบทวนอีกครั้ง จิตที่เพ่งอารมณ์โดยไม่รู้เท่าทัน พาเกิดในรูปพรหม จิตที่เพ่งลักษณะไตรลักษณ์ของอารมณ์นั้น พาออกจากการเกิด ความต่างจึงอยู่ที่เห็นธรรมกับแค่เพ่งอารมณ์ คล้ายกันแต่ผลลัพธ์ต่างกันโดยสิ้นเชิง คำว่าปณิชฌานในที่นี้ไม่ใช่แค่เพ่งอย่างแน่วแน่ แต่คือเพ่งอย่างเข้าใจ เข้าใจว่าแม้สิ่งที่เรากำลังเพ่ง มันก็ไม่เที่ยง แม้แต่จิตที่กำลังเพ่ง มันก็ไม่เที่ยง แม้แต่ผู้เพ่งก็ไม่ใช่ของจริง และเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามไตรลักษณ์ ไม่มีสิ่งใดน่าแบกอีกต่อไป จิตจะค่อยๆเบา เบาจนไม่มีเรา เบาจนไม่มีอะไรต้องเอา และเบาจนไม่เหลือแม้แต่ผู้ไม่เอา นี่ไม่ใช่การคิด แต่มันเกิดขึ้นเอง เมื่อความเข้าใจลึกพอ และความสงบหนุนพอ ณ จุดนั้นจิตจะไม่ผลักความเกิด แต่จะเห็นว่าไม่มีอะไรจะเกิดอีกแล้ว ไม่ต้องดัด ไม่ต้องปั้น ไม่ต้องบีบให้จิตดี เพราะเห็นว่าแม้แต่จิตดีก็ไม่ใช่ของเรา และจิตที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องจัดการ พระอรหันต์ไม่ใช่ผู้ที่มีจิตวิเศษ แต่คือผู้ที่ไม่ต้องทำอะไรกับจิตอีกต่อไป หยุดการวิ่ง หยุดการไขว่คว้า หยุดแม้แต่การอยากพ้นทุกข์ ผู้ที่หมดความเพียรในสิ่งที่ควรเพียร แต่ยังมีสติ รู้ชัด ไม่หลง ไม่หลบ ผู้นั้นถึงซึ่งความพ้นทุกข์โดยแท้ ถามตัวเองณตอนนี้ว่าเรากำลังฝึกเพื่อให้จิตเก่ง หรือฝึกเพื่อให้จิตไม่ต้องเป็นอะไรอีก ถ้าคำตอบคือข้อหลัง คุณเข้าใจแล้วว่าลักขณูปนิชฌานนั้นคืออะไร บทส่งท้าย ขอให้การฝึกของคุณไม่ใช่เพื่อได้สมาธิ แต่เพื่อได้ปัญญา ไม่ใช่เพื่อสะสมความสงบ แต่เพื่อปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรม ความรู้ที่ปล่อยไม่ใช่ความรู้ที่เพิ่ม ฌานที่เห็นธรรมไม่ใช่ฌานที่เก็บ แต่คือฌานที่ละ ขอให้คุณเป็นผู้ที่เห็นธรรม ด้วยจิตที่ว่างจากการเป็นผู้ใด ขอให้ฌานของคุณเป็นเพียงทางผ่าน สู่การพ้นจากทุกสิ่งอย่างแท้จริง